พันห้ารับไหมคะ
ไม่รับค่ะ ฟรี
ลูกไซซาขาทำได้หมดเลยครับพี่
ไม่ได้ไหมอ่ะทางนี้
เข้าได้ทำไมจะเข้าไม่ได้
มึงรู้เหรอว่า อ๋ออันนี้เหรอที่มึงบอก
ก็เดินลัดไปสิ
อุ้ย อุ้ยน่ากลัว
อยู่นินทาโรงเรียนอื่นสหกรณ์ ก็คือ เรา
Cacatua
พันห้ารับไหมคะ
ไม่รับค่ะ ฟรี
ลูกไซซาขาทำได้หมดเลยครับพี่
มาแล้ว
ไป เราจะไปล่านกันนะคะทุกคน ดิฉันจะพาทุกคนไปล่านนะคะ เราอีเซียคุยกับชายอยู่ไม่ไหวนอกใจผัว
ตรงนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ เสีย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมานะไปตรงนู้นแป๊บนึง ไม่
เออมาคุยก่อนเดี๋ยวกูมา
เออคุยก่อนเดี๋ยวมา
เราจะพาทุกคนไปร้าน
พรุ่งนี้แค่นี้เดียว ว่ารถมึงอ่ะแปลก
ทุกคนค่ะรถกูแปลก รถยนต์เอ่ยรถมอเตอร์ไซค์เอ่ยอีดอกมีแค่เร็วปกติไหม หมากัด ใช่ไหม
ๆไหนอ่ะ
ไอ้ จะหมาแถวบ้านครูปันใจอ่ะ นี่คะสาธิตอุ้ยดอกผู้ชาย แก่แล้วแต่ว่าไปสิ มีแต่บนตรงนี้แคบ
มันเวียนได้ไหมตรง
นี่บ้านครูในมอนี่สบายมากเลยนะ พอได้
กูเวียนนะ
เออ แล้วบนนางเวียนสาธิต ขบวนออกตรงนี้ เออ ดูดิ
แล้วรถมึงขับยากเจ๊
ก็
รถน่ารักไหม
น่ารักมากค่ะ แล้วกูจะเสียงดังทำไม ลง อีเซียคุยกับชายเสร็จแล้วค่ะ
มึงกูต้องใส่
ฟ้องอีดีอีดีมาเห็นคลิปนี้ผัวเมียมาคุยกับผู้ชาย
มึงกูต้องใส่ไอ้นี้ไหมหมวกไหม
ใส่สิ กูนั่งท่านี้นะ มึงขับในมอนะไม่ต้อง
เออ
เดี๋ยวไปทางในมอนะไม่ต้องออกนอกมอ
อีตัวอีอะหมวกมึงแมว
ไม่ต้องออกนอกมอนะ
เออ
กูนั่งท่านี้
มึงแมวอ่ะ
แมวเหี้ย
ขนแมวอีเหี้ยมึง
ก็ใส่ไปเถอะ
มึงใส่มึงรู้
เดี๋ยวมันก็สระผม
มึงกูเพิ่งถามมาวันนี้
แล้วก็สระอีก
อี มันบัดได้นะ
ลิขสิทธิ์จากทหารค่ายยิงขยุทธค่ะ
โอ้ยทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ
ไปมึงไปก่อนเลย
อ๋อทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ เอาได้ละ โอเค
แต่ขอใส่แมสนะคะทุกคน
ขับขี่ปลอดภัย ต้องใส่หมวกโอ๊ย
แต่ถ้านั่งกลัวแบบดูแบบไม่ปลอดภัยมากเลย อุ้ยศึกษาศาสตร์อยู่ตรงนี้เหรอ กูจำสลับอ่ะ
ตอนแรกมึงจะเรียนที่นี่ไม่ใช่หรอ
ไม่ทีเขายากกูรู้ กูเลยไม่เรียน ก็เลยไม่ส่ง ก็รู้ว่าเขายาก
เออแต่คนอยากเข้าเยอะเนาะศึกษา
เยอะ ในตึกเล็กนิดเดียว ข้างหน้าเราก็จะเป็นตึกเอ่อพวกพยาบาลนะคะ Pre Clinical Science Building
ยา
ตึกนี้แบบมาถ่ายรูปกันตอนแบบ ตอนตึกสร้างใหม่ๆคนฮิตแบบมาถ่ายรูป
ไม่เรามาเรียนไม่ใช่หรอ
ข้างตึกมาก
เรามาเรียนห้องเรียนพิเศษ
ใช่เหรอเราเคยใช้ตึกนี้ด้วยเหรอ
เออ
อ๋อ ตึกที่คลินิกกับคณะพยาบาลไม่เหมือนกันอันนี้สีฟ้าจะเป็นพยาบาลแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นฟรีคลินิก
วิทย์หรือเปล่า
เออพวิท
ป่า
เข้าป่า
มึงมันเข้าได้หรอ
เข้าได้
งดใช้เว้ย
เอาอีดอก ก็แบบ กิจกรรมของเดชาก็คือจะมาปลูกป่าทุกปี
มันเข้าไม่ได้หรือเปล่า งดใช้
เวนตายอีดอก
แต่ตรงนั้นคนเยอะไอ้สัตว์
กูอุตส่าห์ตั้งใจมา
น่ากลัวมาก
จบค่ะ เราจะไปไหนเดี๋ยวต่อคะ และหลังจากที่เรา ตั้งใจว่าจะไปหอดูนกนะคะแล้วแบบไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็เลยมานั่งที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
คลองสองร้อย
เด็กมอเขาจะเรียกว่าคลองสองนะคะคุณเซได้บอกไว้ นี่ค่ะ feel feel เราเห็นเนินนม เราสามอตังนะคะ และดิฉัน พี เอ็ม ค่ะ ลูกรักเจ้าสัวเอ๊ะ feel ดีมากแม่
ตัดด้วย ตัดด้วย
แสงดีนะ
มันโอเคนะ ปกติฉันเอาผ้ามาปูนั่ง
feel feel
แล้วก็นั่งฟังเสียงนกร้อง
เอาจริงลมพัดกู
ง่วงนอนมากเลยตอนนี้ลมแบบมันลมนะ
ก็หลังจากที่เราไปหอดูนกแล้วแบบ หอดูนกปิดนะคะ แล้วก็เลย move มาที่ร้านพี่อู
ข้าวผัดปูค่ะ
และนี่คือลูกค้า วี ไอ พี ค่ะ เพราะว่ามาอาทิตย์ละสามครั้ง
มาอาทิตย์ละสามสิบวัน
ใช่ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันแต่มาอาทิตย์หนึ่งสามสิบวัน พอค่ะเลิก นี่นะคะลูกค้า วี ไอ พีของเรา
ดาราสาว ดาราสาว ดาราใจ
อันนี้คือเป็นลูกสะใภ้ค่ะเป็น
อุ๊ย
ลูกสะใภ้เจ้าของร้าน
และ
มาแล้ว
มาแล้ว อันนี้คือถ้วยเปล่า <laughs> ที่กินกับมาม่านะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตกใจนะว่ามีอะไรอยู่น้อง
ไม่มีค่ะ ว่างเปล่าค่ะ
โบ๊ะบะ
ขำคำ
เดี๋ยวเราก็จะรออาหารอีกสักแป๊บนะคะ ความจริงอ่ะ เราเป็นแฟนสาวของลูกคนกลางของร้านนี้ใช่ไหมคะวิว สมัยปอ กูครบสองปีนะ คบมาสองปีเลย ปห้าบวกกับปหก
ชื่ออะไร ชื่ออะไร มึงอยู่ห้องไหน
กูอยู่ห้องเดียวกับเนี่ยลิฟตอนปห้า
ตอนปไหนห้าทับอะไร ทับสี่
ห้าทับสี่หกทับสี่
เออกูก็อยู่
เนี่ยลิฟเข้ามาตอนปห้าใช่ปะปห้า
ว่า
อืม เออคบกันมาสองปี ติ๊กตักไปกูเขาพิบตาทำไม เดี๋ยวเรารออาหารอีกสักครู่นะคะ แล้วเราก็จะโบบากับพี่พนักงานต่อ เซชิมสิ
นี่ต้องชิมแล้วรู้ๆกัน
อุ๊ย
รวย
วี ไอ พี สาว เหมือนเดิมไหมวันนี้ อ่า ดาราสาว confirm แล้ว นี่เดี๋ยวพี่โป๊จะพามากินนะคะ
กูดำเหรอมึง ไม่นะ ก็ไม่ได้ดำขนาดนั้นไอ้วิวกับความดำเท่านั้นกูก็กับความดำ ไม่เยอะ
คนแกะกุ้งไม่มีค่ะ แกะเองกินเอง
คุณวิวคะ อร่อยไหมคะคุณวิว ทานปูนะคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะน้ำตาแตก สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านนะคะ จะบอกว่าจานข้าวอ่ะมันดูแบบเหมือนน้อยนะทุกคนแต่แบบพอกินจริงๆอ่ะ คือมันเยอะมากเว้ย ไม่ได้เยอะหรอกรู้สึกว่าแบบมันอิ่มกำลังพอดีอ่ะอืมแต่อาจจะดูน้อยนะแต่ว่าพอกินจริงๆอ่ะคือแบบ อิ่มพอดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะแค่แบบพาไป กินข้าวร้านพี่อุ้มพาไปเที่ยวแบบ เที่ยวเที่ยวอะไรนะหอนกที่แบบเราไม่ได้ไปดู นั่นแหละทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ค่ะ